สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ จะพามาดูแนวทาง หวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ หกเก้า ก็ งวดที่ผ่านมา วันที่หนึ่งใช่ไหมหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ก็ เลขก็ออกไป ออกมาสองเก้า เคยจะออกตามหลักเลยเพราะจับหลักให้ เป็นแนวทางพอดีมาออกสองข้าวก็ถือว่า เข้าเข้านะครับ ก่อนที่จะไปดู งวดวันที่สิบหกก็มาดูคำเตือนกันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เท่านั้นไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร นะครับ ไปดูกันงวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์ ก็ตามนี้เลย สูตรเรียกว่าเด่นบน ห้าตัวนี้เด่นบนนะครับ เราจะเน้นไปที่แนวทางบนอย่างเดียว ส่วนจะออกล่างหรือไม่นั้น ก็เรื่องของเขา ก็หลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสามครั้งบวกพันหนึ่งครั้งใช่ไหมบวก หน่วย ล่างสองครั้งบวกแปดคงที่เนี่ย เราจะได้เลข ตัวที่หนึ่งคือหนึ่งแล้วเดินหน้าหนึ่งเป็นสองหนึ่งสองบวกสองบวกเจ็ด ได้เก้าเก้าบวกอีกสี่ได้สามสี่เลขเด่นบนจะมีอยู่ห้าตัวคือหนึ่งสองเก้าสามสี่เราจะมาวางตัวนี้เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ สอง เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ เรามาดูอีกสูตร สูตรนี้ที่ว่าสามตัวเนี่ยส่วนมากจะเข้านะครับเข้า เข้าไม่รู้บนหรือล่างก็ไม่รู้ แต่ว่าเราจะใช้หลักสิบ บนหนึ่งครั้ง หน่วยบนหนึ่งครั้งบวก ด้วย หน่วยล่างสองครั้งบวกห้าคงที่ เด่นตัวที่หนึ่งคือสอง สองแล้วไปบวกสี่คงที่ได้หกตัวที่สอง และบวกสามคงที่ได้เก้าเด่นสูตรนี้จะได้มีสามตัวคือสอง หก เก้านะครับหก เก้าซึ่งเรามองดูแล้วมันจะไปชนกับตัวนี้ สองกับเก้าใช่ไหม สองเนี่ย ชนกับเก้า แต่ชนอาจจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้ ส่วนตัวนี้ก็คือจับให้ เหมือนเดิมตารางแบบนี้ จับให้ ตามหลักนะครับหลักมัน แต่มันจะมาตามหลักหรือไม่แล้วไม่มีใครทราบล่วงหน้า ก็ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับก็จะลงให้แค่คลิปเดียวนะครับเอาไว้ดูสำหรับ ที่เขารอคอยนะครับช่วยเป็นกำลังใจ ครับ ช่วยแชร์ช่วย แบบว่า จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ